วันนี้เป็นวันที่ว้าวุ่นใจ อยู่ดีๆเราก็วาร์ปมาที่ร้านเสื้อสุขสันต์วันเกิดนะคะสา เป็นวันเกิดของสามีนะคะ ก็เลยถามนางว่าอยากจะได้อิหยังเป็นของขวัญวันเกิด นางก็งุบงิบงุบงิบได้ บอกว่าบ่เป็นหยังดอก ไม่อยากได้อะไรเลยว่าซั่น เฮาก็เสนอเด้ค่ะ เสนอด้วยความว้าวุ่นใจว่า เออ อั่น สิไปออกทริป สิซื้อเสื้อให้ตัวหนึ่งเด้อ เสื้อหนัง สิเอาอยู่บ่ว่าซั้น นางก็งุบงิบงุบงิบบ่เป็นหยังดอก สองจิตสองใจ จะเอาดีหรือไม่เอาดี ก็เลยบอกไปว่า เออ เอาโลด นานๆจะได้ซื้อให้กันทีว่าซั้น ก็เลยบอก เออ เอาก็เอาว่าซั้น โอ๊ย กว่าสิตัดสินใจได้นะคะ ใช้เวลาเป็นมื้อนะคะ ก็เลยบอก อ่ะ ตัดสินใจแล้วป่ะ ไปกัน ตัดสินใจปุ๊บก็วาบไปที่ร้านปั๊บเลยนะคะ ไปถึงก็เอาลองนะคะ ตอนแรกว่าจะไปซื้อนู่นที่เซ็นทรัสอิสลามบัดนะคะ ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวแวะมาร้านนี้ก่อนใกล้ๆบ้านนะคะ ที่ตลาดใกล้บ้านที่ Commercial Market เนาะ มาดูที่นี่ก่อนนะคะว่ามันจะมีที่ถูกใจหรือเปล่า เพราะว่าราคามันก็ไม่ได้ต่างกันนะคะ แต่ว่าอยู่ที่นู่นมันก็จะแพงกว่านิดนึงนะคะ อยู่ที่นี่ก็จะถูกกว่านิดนึง อีที่ว่านิดนึงเนี่ยก็ <laughs> เออ เบิดไปหลายรูปีเติบนะคะพี่น้องค่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังนะคะ ปีหนึ่งได้ซื้อของขวัญให้สามีเทื่อหนึ่งก็เออนางมักก็เอาไปนะคะ เพราะว่านางก็ดูแลเราอย่างดีเนาะ เออ ให้ของเราตั้งเยอะตั้งแยะอะไรอย่างงี้ ก็เออไม่เป็นไรหรอก ว้าวุ่นใจวันเดียวนะคะ อะ ซื้อให้นะคะ ถ้าถูกใจก็เอาไปนะคะ สุดท้ายก็เออซื้อนะคะพี่น้องค่ะ ก็ต้องมาจ่ายตังค์นะคะ เอ้ย บอกเลยว่ากระเป๋านี่ไปหนักๆเบาเลยนะคะ เบากลับบ้านนะคะพี่น้องค่ะนะคะ อ่ะ พานางซื้อเสร็จสรรพเรียบร้อยอยู่ร้านนี้เด้อ ใครนะคะที่อยู่ราวัลปินดีก็ไปสอยกันได้ที่เด้อ The Ladder Point นะคะ มีให้เลือกมากมายเลยนะคะ แล้วก็ไปหากระเป๋าเด้อพี่น้องค่ะ ซื้อเสื้อตัวบักหลายบาทพี่น้องค่ะ ซื้อกระเป๋าใบละสองร้อย เบิ่งบัดนี้ แหวนวงละร้อยพี่น้องค่ะ คิดเบิ่งสามีอีสันนะคะ บ่มีดอกแบรนด์นงแบรนด์เนมนะคะ บ่เอานะคะ ของดีๆบ่เอานะคะ เอาของถูกๆมันพังแล้วจั่งบ่เสียดายว่าซั้นพี่น้องค่ะ สามีอีฉันนะคะ โอ๊ยตายแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ซื้อของเสร็จเราก็ไปทานอาหารกันนะคะ ทุกคนค่ะ ในร้านอาหารมีตั๊กแตน เราสงสารนางนะคะ บ่รู้สิเอานางไปปล่อยไส ออกไปทางนอกก็ตลาดก็รถ จักแม่นนางมาแต่ไสนะคะ จักว่าสิปล่อยไว้ไส บ่อยากสิบอกว่าสามีอีสันย้านนะคะ สามีดิฉันกลัวตั๊กแตนนะทุกคน งึดหลายนะคะเสี่ยว อย่ามาใกล้ข้อย ข้อยย้านว่าซั้น <laughs> กลัวตั๊กแตนนะทุกคน มีการถามเราอีกนะว่ามันไปหรือยัง เอาไปปล่อยหรือยัง ก็เลยบอกมันเนี่ยอยู่ใต้โต๊ะนะคะ ขันก็วางไว้ใต้โต๊ะเนาะ ไม่รู้จะเอาน้องไปปล่อยไหนนะ โอ้ยเนาะ สงสารนะ สตาร์ชีวิตเธอนะ สั่งมาอยู่ในร้านอาหารนะคะ สั่งอาหารเสร็จก็รออาหารมาแป๊บนึงนะ อาหารก็มาแล้วนะคะ สั่งเมนูง่ายๆเลย ถ้าเป็นบ้านเราก็คงจะเป็นร้านอาหารข้างทางนะคะ ทุกคนค่ะ อาหารตามสั่งข้างทางนะแม่พี่น้องค่ะ อาหารจานเดียวนะคะ ถ้าเป็นที่ปากีก็นี่แหละ เออ นะคะ มีอิหยังก็เขาเอิ้นอันชิคเก้นปุลาวนะคะ ไก่หมกอิหยังจั่งซี้ล่ะพี่น้องคะ แล้วก็มีกระบงกะบับ มีอีขาวๆนี่ไรต้านะคะ ประมาณว่าเป็นซอสบ้านเฮาน่ะพี่น้องคะ แต่ว่าซอสเข้มๆน่ะนะ อันนี้แล้วก็สลัดนะคะ มีบักแตง มีผักอิหยังก็ว่าไปนะคะพี่น้องคะ เออ เอาฟ้าวกินนะคะ เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องคะ ถ่าโดนโดนผู้ไปนั่งถ่านี่นะคะ เลือกของเลือกจนว่าเมื่อยนะคะ เออ สั่วสิได้กินนะพี่น้องคะ โมโหหิวอีหลี กินแล้วก็เมือบ้านค่ะพี่น้องคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ